สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นก อุษณีย์เผชิญมรสุมชีวิตติดต่อไม่ได้เป็นเดือน ช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายกับนักแสดงสาวนก อุษณีย์ที่เจ้าตัวต้องเผชิญมรสุมชีวิตลูกใหญ่ทั้งคดีหมิ่นประมาททั้งเรื่องแชทส่วนตัวหลุดไหนจะเรื่องที่มีคนบุกไปที่บ้านรวมถึงเรื่องที่น้องสาวของนกไปปรึกษากับหมอปลาหลังสงสัยว่าพี่สาวจะถูกอดีตผู้จัดการดาราท่านหนึ่งที่มีคดีด้วยกันเล่นของใส่จนตอนนี้ตัดขาดกับทางครอบครัวและไม่สามารถติดต่อพี่สาวได้ประมาณ1เดือนแล้วก่อนที่เวลาต่อมานักแสดงสาวได้ออกมาโต้และยืนยันว่าไม่ได้หายไปไหนเพียงแค่เพราะไปปฏิบัติธรรมอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้โดนทำของใส่และไม่ได้ตัดขาดกับครอบครัวแต่อย่างใดล่าสุดนก อุษณีย์ก็ได้เผยภาพคู่น้องสาวพร้อมข้อความเหมือนบอกใบ้เรื่องราวดีๆผ่านทาง IG ว่าในวันที่รู้ความจริงในวันที่เข้าใจกันเมื่อเราได้คนที่เรารักที่สุดกลับคืนมาขอโทษด้วยสำหรับสิ่งเลวร้ายที่ผ่านมา #ครอบครัวจากนั้นก็มีแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจและบอกว่ายังเป็นแฟนคลับคุณนกเหมือนเดิมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก enews24 ขอบคุณครับ